ให้เลือกจิ้มจะเป็นใบเตยชาไทยแล้วก็มีช็อก
มีหลายอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ใช่หรือจะเป็นขนมปังฮอกไกโดตัวขายดีของร้านก็ได้ค่ะมีหลายหน้าเลยให้เลือก
ขนมปัง นมฮอกไกโดนะครับ
เปิดชิมได้เลยค่ะพี่
นี่คือกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องเดียวสี่สิบบาทสามกล่องร้อยค่ะ
กล่องเดียวสี่สิบบาทสามกล่องหนึ่งร้อยบาทนะครับ
รวมได้นะคะพี่
เอารวมได้เลยนะครับ
มีหลายหน้าค่ะพี่ลองชิมดูก่อน
ครับผมมีมีกี่หน้าครับผม
คะ
มีกี่หน้าครับ
มีประมาณตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณเจ็ดหน้าค่ะ
เจ็ดหน้านะครับ
ใช่ค่ะ มีหน้ามาใหม่ด้วยค่ะเป็นพิซซ่าอยู่ตรงโน้นนะคะตรงข้างๆนมฮอกไกโดตัวขายดีของร้านเลยค่ะ
อืม ครับผม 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 นี่คือตัวนี้แนะนำผมนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยตัวนี้
อันนี้จะเป็นปังเปล่าค่ะพี่แต่ว่าจะต่างกันแค่สีตัวเนี้ย
ปังเปล่านะ อ๋อจะต่างแค่สีนะ
ใช่แล้วแต่คนชอบแล้วก็เป็นตัวจิ้มตัวนี้ค่ะพี่จะเป็นใบเตย
ครับผม จะเป็นตัวจิ้มตัวนี้เนาะใบเตย
ชาไทยแล้วก็มีอันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะพี่
ชาไทยนะครับ ช็อกโกแลตนะมีสามอย่างนะอ๋อครับผมตัวนี้ก็จะเป็นหน้าพิซซ่าเนาะครับผมพิซซ่าในกล่องเท่าไหร่ครับ
ใช่
สี่สิบสามกล่องร้อยเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับผมนี่คือสี่สิบสามกล่องร้อยทุกอย่างเลยนะ
ทั้งร้านเลย
ทั้งร้านเลยนะครับ สามกล่องหนึ่งร้อยทั้งร้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ทางร้านเขาให้ชิมได้ด้วยนะครับผม อ่าอ๋อนี่นะป้ายนะครับ
เลือกดูเลือกชิมก่อนได้นะจ๊ะพี่สามกล่องร้อยรวมได้จ้าใช้สิทธิ์ได้นะจ๊ะพี่
ครับผม ครับผม
สนใจตัวไหนสอบถามได้เลยค่ะพี่เรามีให้ชิมนะ
ขนมปังนมฮอกไกโดนะครับผม ตัวนี้สีขาวนี่คือเป็นอะไรครับเนี่ย
ข้างในเป็นไส้นมข้นค่ะ
ไส้นมข้นนะครับผมถ้าเป็นตัวนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นหน้าลูกเกดค่ะพี่
อืมหน้าลูกเกดนะครับผมมีหลายหน้าเลยนะครับ ร้านนี้จะอยู่โซนไหนครับน้อง
ทางฝั่งตลาดเก่าค่ะพี่อยู่ตรงข้ามกับเป็ดพะโล้ไนโอ
ฝั่งตลาดเก่านะ ครับผมนี่ปกติเราขายที่นี่ทุกวันเลยไหม
ขายทุกวันเลยค่ะทุกวัน
แล้วก็จะมีเป็นขายที่อื่นด้วยค่ะ
อ๋อขายที่อื่นด้วยครับผม
ก็จะออกบูธอย่างเงี้ยค่ะพี่อย่างเช่นที่ผ่านมาก็จะเป็นเมืองกาญค่ะพี่
อ๋อครับผม
ใช่ ที่ลำพญาก็มีกำแพงแสนก็มีค่ะพี่
ลำพญานะครับผมนี่คือเราทำเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรามีโรงงานผลิตเองเลยค่ะ
อ๋อเป็นโรงงานผลิตเองเลยนะ
สดใหม่ทุกวันเลยค่ะพี่
สดใหม่ทุกวันเลยนะครับผมน่ากินมากเลยนะครับ
ครับผม
มีหลายหน้าเลยนะครับผมนี่นะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา ผมเอาตัวนี้ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
ฝอยทองค่ะพี่
อ่าตัวผมเอาฝอยทองนี่ครับ
ฝอยทองหนึ่งนะคะ
อ่าเอากล่องหนึ่งครับผม นี่นะครับลูกค้ามาถึงก็ชิมก่อนได้เลยนะครับ
ทิ้งไว้ในหม้อได้นะคะ
เป็นไงบ้างครับลูกค้า อร่อยเลยนะนิ่มเลยนะครับผม อืม อืมครับผมนี่ลูกค้าบอกอร่อยนะครับ
เป็นไส้นมข้นค่ะ
มีหลายไส้มีหลายหน้าเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้านนี้เขาก็จะรับออกงานอีเวนต์ ไปตามบูธต่างๆด้วยนะครับ นอกจากที่จะขายที่ ตลาดน้ำดอนหวายแล้วนะครับก็มีออกบูธด้วยนะครับ
ใช่ค่ะรวมได้ทั้งร้านเลย ทั้งร้านเลยค่ะ
สังขยาหนึ่งกล่องนะคะ
แล้วจิ้มอะไรอีกคะมีใบเตยชาไทยช็อกโกแลต
อืม นี่ร้านนี้นะครับก็จัดร้านได้สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อืม
ก่อนได้นะคะ สแกนใช่ไหมคะ
อ่าที่ร้านก็มีรับสแกนคนละครึ่งด้วยนะครับผม
อันนี้เป็นฝอยทองค่ะพี่
นี่คือหน้าพิซซ่านะครับนี่ครับ
ตัวนี้จะหวานหวานน้อยหน่อยใช่
ใช่ค่ะคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
ขอบคุณนะคะอร่อยนะ
ขอบคุณนะคะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ถามได้นะคะ
ขายดีเลยทีเดียวนะครับร้านนี้นะ
ส่งทางนี้ได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวของ
จัดใส่กล่องได้สวยงามเลยนะครับขายดีมากเลยครับร้านนี้นะครับ
ฝอยทองลูกเกดหน้าเนยสดกล้วยนมข้นหวานหมูหยองมายองเนสปังเต่าจิ้มใบเตยชาไทยช็อกโกแลตค่ะพี่ รวมได้ค่ะพี่
ชิมก่อนได้นะคะคุณลูกค้า
อันนี้รับเป็นจิ้มอะไรดีคะใบเตยชาไทยช็อกโกแลต
ร้าน เพชรเบเกอรี่เนาะขนมปังนมฮอกไกโดนะครับผม น้องวันถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์แบบนี้คือขายได้เยอะสุดเลยกี่กล่องครับ
ขายได้เยอะสุดเลยกี่กล่องประมาณห้าถึงหกร้อยกล่องอะค่ะ
โอ้ห้าถึงหกร้อยกล่องเลยนะครับผมถ้าเป็น
ยอดสูงสุดของร้านข้างข้างข้าง
ข้างใน
ข้างในนะคะจะเป็นสี่
โอ้โห
ยอดสูงสุด
โอ้สี่หมื่นเลยนะต่อวันเลยนะโอ้โหครับผม
แล้วเป็นจิ้มอะไรดีคะมีใบเตยชาไทยช็อกโกแลต
ปกติจะขายดีช่วงเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เลยนะครับผม
ใช่ วันปกติวันธรรมดาก็ขายดีเหมือนกัน
อืมครับผมแต่เราขายทุกวันเลยเนาะ
ใช่
ครับผมนี่คือสูงสุดนี่คือวันละสี่หมื่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับน้องเดี๋ยวฝากร้านหน่อย
ค่ะร้านเพชรเบเกอรี่นะคะอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะสามารถมาซื้อได้นะคะมีทั้งขนมปังนิ่มแล้วก็เป็นปังกรอบค่ะ
ครับผม ครับ มีรับออกงานอีเวนต์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะรับออกงาน
ครับผม มีเบอร์โทรไหมครับมีเบอร์โทรไหม
ก็เราจะอยู่ตรงกล่อง
มีอยู่ตรงกล่องเลยนะครับผมนี่นะครับถ้าใครสนใจนะครับส่งภายในเขตใช่ไหมครับผม
ได้นะจ๊ะพี่สามกล่องร้อย
อ่าครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับช่องตะลอนถ่ายคลิปคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากมาอุดหนุนร้านเพชรเบเกอรี่ได้เลยนะครับอยู่ที่ ตลาดเก่านะครับผมโอเคครับคลิปนี้ตะลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณน้องด้วยนะครับ